แม่งโคตรร้อนเลยกูถ่ายทั้งวันเลยนะกูไม่ได้พักเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเลยกูไม่ได้พักเลยถ่ายเนี่ย
อืม
เหนื่อยมากเลยกับพจน์อานนท์นี่แล้วเขาอะ ด่าเก่งชิบหายเลยนะเว้ย
อืม
ด่าอยู่นั่นอ่ะ
อืม
ด่าโอ้โหด่ายันกองถ่ายยันหมาหมาเดินผ่านยังดังด่าหมานะมึงคิดดูแล้วกัน
แล้วมึงไม่คุยกับพี่เขาดีๆวะ
ฮะ
แล้วมึงไม่คุยกับพี่เขาดีๆวะ
กูคุยอะไรกูทำงานแต่กูเก็บอารมณ์ไปงั้นแหละแต่กูเก็บอารมณ์แต่กูพอแล้ว หนังของพี่แจ๊สไอ้เหี้ยมันเหนื่อยกูเหนื่อยมากเลยอะ เรื่องนี้เราถ่ายไม่ให้กูหายใจนะที่มึงจีวรกูเปียกเลยทั้งมึงดูดิ เออ
มึงก็ใจเย็น
กูกับพจน์อานนท์พอแล้วเรื่องเดียวหลวงพี่แจ๊ส สี่ จี เรื่องเดียวพอ ครับพี่ ใครเนี่ยพี่
ๆเคลียร์เองนะ
ครับ ป่าพี่ผมผมผมด่าอีกเรื่องหนึ่ง ผมด่า
เอาชกได้เหรอ
โอเคพี่โอเคพี่แค่นี้พี่ แค่นี้พี่
เอาพี่แท็กโทรไปเหรอ
ไอ้เหี้ยแท้มึงโทรหาเขาทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงกูลั่น
กวนตีนตลอดเนี่ย
มึงไม่ได้กวนตีนก็ก็เห็นมึงบ่นบ่นอะไรกูไม่รู้กูบ่นมึงกูก็เออลองโทรหาพี่พศดู
ทำไมคนอย่างนั้น
นี่เริ่มตรงไหนตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหม
เออให้พี่พศบอกอ่ะ
สมมติถ่าย action ยิง ยิง ไอ้จ๊าด โอ้ยอะไรเนี่ย เป็นถึงอุตส่าห์เอาหน้าตามาแล้วทุดเล่นได้ป่ะเนี่ย แล้วทำไมไม่แข่งขันเลยมันต้องอย่างงี้ ไอ้จ๊าด ได้เปล่าไอ้จ๊าด ต้องทำเสียงด้วย
อ๋อ
ได้เปล่า
ทำเสียงน่ากลัวเหมือนเขา
โอ๊ยตายแล้วอะไรเนี่ย
เออ ทำไม่เหมือนเขา
Action ไอ้จ๊าด
มันชื่อไอ้แจ๊ส
ไปเต็ม
มันชื่อไอ้แจ๊ด ไอ้แจ๊ด
ไม่ทำไมไม่เอากระสุนที่มันมีเสียงให้มันใส่เลยพี่เพราะว่ามัน มันมันมันจะเหมือนเหรอวะ
เออ
เล่นได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ
เสียงเขาไม่ได้ไงคือหน้าตาเขาต้องเสียงจริง
ต้องแบบ
ไหวไหวไหมเออพิ้วพิ้วหน่อยดิ
พิ้ว
เริ่มไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
หนังใครเนี่ย
อ้าว พจน์อานนท์ไง
ฮะ
พจน์อานนท์
พจน์ไหนพี่
เอาพจน์อานนท์
ก็เมื่อกี้ไงที่เขา
คนกำกับมึงเมื่อกี้ไง
ฮะ เมื่อกี้เนี่ยนะพจน์อานนท์
อ้าวไม่รู้จัก
โอ้โห ไม่เคยได้ยินเลย
อ้าวที่เขาทำพระเอก
แล้วให้ผมมาเล่นบทอะไรเนี่ย
มือปืนไง
ผมดูแล้วไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไรแจ๊ส
ชุดกูอยู่ไหนวะเฮ้ย กูจะกลับบ้านแล้วเนี่ยมึงมาชุดมาให้กูที
แม่งตลอดเลยทุกครั้งเลยเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย แม่งชวนมาแต่ละงานแม่งเป็นงานแบบเนี้ยแล้วมึงดูสภาพกูสิให้มาอยู่ในวัดอย่างเงี้ยถอดเสื้อถอดแสงสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ย มึงไม่คิดเดี๋ยวว่าตำรวจเขาจะคิดว่ากูเสพหนักไปหรือเปล่า ไอ้เหี้ยคดีเก่าครึ่งจีกูยังประกันออกมาอยู่เนี่ย ดีได้โป้ช่วยมา แล้วถ้าโดนออกไปรอบนี้มึงมึงประกันกูด้วยนะแจ๊สบอกไว้ก่อนเลย
ไม่จบไงมึงไม่จบไงฮะ
อะไรกัน
มึงไม่จบไงไอ้สัตว์กัดกูอยู่ได้ แม่งถ่ายตามที่ยุงเยอะๆเนี่ย งานกี่โมงไอ้สัตว์
มาตั้งแต่เที่ยงแล้วพี่ แล้วได้ถ่ายดูดิได้ถ่ายถามทุ่มครึ่งเป็นใครใครก็ขึ้น
กูมาหกโมงกูถ่ายถ่ายตอนบ่ายสามนี่เอง
เขาไม่บ่นสักคันไม่มีใครบ่น
โอ้ไม่มีใครบ่นหรอกพจน์อานนท์
ผมเนี่ยจะบ่นคนแรกผมจะบอกให้
นี่พจน์อานนท์นี่สร้าง
ไม่ดูสภาพผมไม่รู้หรอกว่าจะเป็นใครพี่ผมไม่สนใจด้วย
เขาสร้าง เขาสร้างมา <laughs> ตอนรุ่นไหนมึงรู้เรื่องมา
เอาเถอะ
ตั้งแต่กรุงศรีวิไล
ให้รุ่นแรกเลยด้วยพี่
กูทนไม่ไหวแล้วเนี่ยฮะกูทนไม่ไหวแล้วชุดกูเมื่อไหร่ได้เนี่ย
ไอ้ที่มึงเฮ้ยใครหาชุดให้มันหน่อยเดี๋ยวกูรำคาญ
พี่ถ้าไม่ไหวก็
มึงตกลงไหวไหมเนี่ยมึงเล่นได้ไหมเนี่ย
บอกเขาเลย
เอาไงเอาไงจะเล่นไหมเก่ง มาไหน กระโดดขึ้นมานะนะ เออ นะเออทำตัวดีๆ พุงนะคำแนวหน่อยพุงพุงเออซ้อมยิงยิง ปิ้วปิ้วด้วย เอย่าเล่นอย่างนี้
ไอ้สัตว์ เมื่อกี้ยังพังงาดอยู่เลยไอ้เหี้ย
มันไม่ได้มันไม่ได้ ต้องเข้มแข็งกว่านี้ กินเหล้ามาป่ะเนี่ย โอ้เหม็น เอาไปพิ้วพิ้วสิ
เข้าตกค้าง
พิ้ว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 เออพอ action พิ้วพิ้วเลยนะนั่งดีๆก่อนเหมือนเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์มามันต้องเขย่าอ่ะเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์มา จับได้ได้เสร็จมอเตอร์ไซค์มันแรง action ยิง แก๊สอะแก๊ส
เรียกด้วยสิ
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยว ไอ้ใครมีเบอร์เนี่ยว่าดาวปะวะ ดูทางเก่งลายพรางจะไม่ไหวแล้ว
ทำไม
พี่
เอาเดวดามาเล่นดีไหม
จริงๆผมว่า ตอนนี้ทำได้อย่างเดียวเลย หาขี้มันเดียวเลยผมว่าโอเคกว่าเยอะ
จับสิจับสิเดี๋ยวมันหล่นมอเตอร์ไซค์ action action ไอ้จาน ได้ อย่างนี้นะ ทานทาน ไปเถอะ บ้านเดวดา หายเดวดากลับบ้านก่อนนะ
โทรหาใครนะ
เดวดาว
อ๋อติดอยู่สอนอเนี่ยมาไม่ได้ ผมไปนี่ก่อนแล้วกัน
กำลังจะโกนหัวปลงผมให้กับพ่อนาคอีท
พี่ก็กล้าเนาะ
เดี๋ยวอุปชาเขาจะโกนให้
โฟกัสที่หน้าพี่อีทด้วยค่ะ
เคยโกนหัวไหมพี่
หน้านิ่งมาก
ไม่ไม่เคยครั้งแรก
ฮะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอ
อืม
อ๋อพี่ยังไม่ได้บวชนี่ใช่ไหม
เออยังยังไม่ได้บวช
เออ
เขาบอกว่าถ้าโกนมันมันจะเย็นๆใช่ไหม
ใช่พี่แรกแรกมันจะไม่ไม่ค่อยชินหรอก แรกแรกเราจะไม่ชินเลยเวลาโกนหัวแรกๆอ่ะบางทีหนาวหัวบ้างบางทีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าเรามีผมมาตลอดไง
อืม
ใช่ปะล่ะ พี่ชินไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่ชินเลย
ฮะ
แล้วมึงโกนบ่อยไหมเนี่ย
ฮะบ่อยก็ถ่ายผมโกนบ่อยแล้ว มาถ่ายในโกนบ่อยเลย
เฮ้ย
ยังจะไม่ชินเหรอ
ไม่ชิน
ยังไม่เคยใช่ไหม ยังไม่เคยโกนเลยเหรอ
มันจะเย็นตรงไหนวะ
ฮะ เย็นหมดแหละมันเย็นทั้งหัวแหละ แต่พี่ไม่ชินเหรอ
ยังไม่ชิน
ฮะ
ยังยังไม่เคยโกนเลย
ยังไม่เคยโกนใช่ไหม
อืม
ถ้ายังไม่ชินเอาเอาไปแค่นี้ก่อน เอาไปแค่นี้ก่อนเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนโทษนะพี่
เหรอ นี่มึงโกนนี่มึงโกนแล้วเหรอเนี่ย
เออเอาไปแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันไม่ชินไงถ้าชินแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเอาตรงนี้ออก
ไหนวะ
เนี่ย ไม่ถ้าชินแล้วค่อยเอาเอา ถ้าชินแล้วเดี๋ยวค่อยเอาข้างออกไม่ เหมือน ไม่พี่เหมือนคนอาบน้ำร้อนอ่ะเราต้องเอาตีนจุ่มไปก่อนใช่ไหมเราค่อยลงทั้งตัวตีนจุ่มยี่สิบนาทีเหมือนการโกนหัวเดี๋ยวถ้าชินเราก็เอาข้างออก อ่าวันนี้ไม่มีถ่าย
อ้าวมึงยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ย
แจ๊ส แจ๊ส โกนให้หมดดิ บอกแจ๊ส
หมาสีแม่
เออฮะแจ๊ส
อ้าว
โอ้โหเป็นขุนแผนเลยกู เป็นขุนช้างเลย
ต้องเหลือไว้น้อย
อ้าวหลวงพี่เอาไงเนี่ย
ไปแล้วเดี๋ยวอาตมาเข้าฉากก่อนนะ